เปิดคลิปหน่อยดิ วันนี้จะมาทำอะไรครับ
มาเปลี่ยนไฟท้ายค่ะ
เปลี่ยนไฟท้ายของ Yaris 1.2 เป็นไฟท้ายตัวไหนครับ
ท้ายตัวนอก
ในเราแต่งแนวอเมริกาเราก็ ทำให้มันตรงรุ่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ เขา
สั่งมาจากไหนครับ
สั่งจากเพจดีๆอะไรสักอย่าง <laughs> จำชื่อไม่ได้
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
6,500
6,500ใช่ไหมครับ อันนี้ราคาแล้วบอกแม่บ้านราคาเท่าไหร่ครับ
6,900รวมส่งรวมส่ง
6,900 อ๋อ
6,900รวมส่ง
บอกแม่บ้านก็ราคานี้ใช่ไหม
ใช่ เราเป็นของจริงนะเราต้องแบบ
ของจริงของจริง
อันนี้ต้องถอดใช่ไหมเนี่ย
ถอดสิครับถอด ทำรถอย่ากลัวเมียครับ ใช่ไหม
ใช่
สโลแกน
ใช่
เงินเมียไอเดียผัวอย่างนี้ป่ะ
ใช่สิเงินผัวก็เงินผัวดิ
อ๋อเงินผัวก็เงินผัวอีกอ้าวเอาเรื่องแล้วก็ถอดนี้ด้วย
เงินผัวก็อยู่ที่เมียด้วย ต้องตรงนี้ก่อน
อีก2ตัวครับเบอร์12เบอร์12ครับเร็วๆสิครับเร็วๆ
รีบไปไหนแล้วท่าน
12อยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวจัดอันนี้ก่อน
12ไหม12
เบอร์10อันเนี้ย
ฮะ10เหรอ
ใช่
หมุนหมุน
ไม่กินข้าวแล้วทำก่อนเลย
ไม่เดี๋ยวถอดน็อตก่อน
ถอดน็อตก่อนถอดน็อตก่อน
อ๋อถอดแค่น็อต
ใส่ลองใส่2อันนี้ก่อนไง
อ๋อ อ๋อมันแค่มีสวิตช์ตรงนี้เองอะนะ
ใช่มันเป็นปลั๊กตรงรุ่นอยู่แล้วเราไม่ต้องทำอะไร
ซื้อมาตรงรุ่นไหมเนี่ย
ตรงรุ่นปะ
ถ้าไม่ตรงก็ประกอบกับ
เออตรงรุ่นไหมวะ ถ้าไม่ตรงรุ่นนี่ต้องเดินสายไฟใหม่แล้ว
ออกเลยอันนี้
ใช่ใช่ หมดแล้วน็อตก็หมดแล้วเนี่ย
อันนี้
ค่อยๆขยับออก
ตัวนี้
ตอนนั้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ค่อยๆขยับออก นั่นแหละ ไหนดูซิ แล้วไหนตัวนอกที่จะเปลี่ยน
โอเคสมควรเปลี่ยน
สมควรเปลี่ยนสมควรเปลี่ยน มาแล้วครับ
นี่ฝาเชื่อมมัน
อันนี้คือไฟตัวนอกครับ
ใช่ เราต้องเอาออกไหม
เอาไง
ปลดปลั๊กก่อนครับ ไหนดูซิไหนดูหน้าตาดิหล่อเหลาเอาการปะ อุ้ยเอาเรื่องว่ะ นี่แค่เอาวางทาบก็หล่อแล้วอะคิดดูดิ
ความภูมิใจนี่ ได้จากได้มา ตรงรุ่นใช่ไหมเนี่ยสรุป
เอา
ทำไมไม่ลงอ่ะ
ตรงรุ่นเปล่า หรือว่าต้องได้เจาะรูเพิ่ม
โอ้
อ้า
ย
วตรงรุ่น
เป๊ะค่ะเป๊ะค่ะ
อ้าวขันน็อตขันน็อต น็อตดำขันด้านข้าง
เอามา
โอ้อย่างนี้ เปิดอู่เองดีกว่ามั้งทำเป็นอย่างเงี้ย ตึงมือพอตึงมือพอ
เดี๋ยวมันแตก
เดี๋ยวมันแตก
เนี่ย
อ่ะลองเสียบปลั๊ก ผิด นั่นแหละ
เดี๋ยวซ้ายดิฝั่งซ้าย
เราเปิดไฟหน้าดิ
มา
เอ๊ะเป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โหสวยสวยสวยนี่ สวยอ่ะสวยอ่ะดูดิดูดิ
ดูหน้าคนภูมิใจก่อนเนี่ย
อันนี้ยังของเดิมนะอันนี้ของใหม่เดี๋ยวรอเปลี่ยนครบเซตว่ามันจะเป็นยังไง
แต่ว่าสีสวยนะ
สวยสวย
โอเคดับเครื่องได้ยัง
ดับได้แล้วครับ
ดูหน้าภูมิใจดูหน้าความภูมิใจ
ดูน่าภูมิใจมากเลยอ่ะโอ้โห
หน้าคนภูมิใจครับ
เดี๋ยวเรามาติดตั้งอีก ชิ้นที่เหลือครับ
ปิดเลยนะ
ปิดเลยปิดเลย
ร้องอะไรอ่ะ
ปิดประตู
ปิดประตูหน้า
อ๋อ
โอเคแค่นั้นแหละ
โอ้ย
เรื่องกล้วยๆแค่งานเลื้อใครๆก็ทำเป็น
เดี๋ยวไปเอานมให้
ของเดิมนี่ทำไงดีครับของเดิม
เก็บครับ
อ๋อไม่ขายเหรอ
ไม่ขายครับ
อ๋อไม่ขายเก็บนะ
รุ่นนี้เน้นเก็บค่ะไม่เน้นขาย
<laughs> นี่อย่าคิดคืนสภาพเดิมนะ
เฮ้ย คือสภาพเดิมได้อยู่นะของเก่ายังมีครบ
<laughs> นี่เป็นไง เอากด
กดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดึงครับ
อู้ยังคุยกับมันอยู่เลยว่าอู้อยู่กับมันมา10 กว่าปีใช่ไหมมันเล่นเกมมาตลอดนะ อู้ยังเข้าไม่ถึงเกมกูเข้าถึงรถมากกว่า
ใส่ตามของเดิมเข้าไปได้เลย นี่
เฮ้ยแต่สีมันสวยนะสีสวยมาก
ถูกต้อง สีสวยสีสวยใช่
แต่อะไรไม่รู้เป็นสีแต่ว่าเป็น ร่างสีไฟสวยี่อันนี้น็อตตัวเดียว
น เป็นไง
ยิงซิลิโคนไว้มันขาว
โอ้ใจอย่างนี้
สุดๆอ่ะ เวลาเปิดไฟก็วิ่งเป็นเส้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ถ้าเดี๋ยวเราต่อสายนี้ครบมันก็จะมีไฟเลี้ยวเพิ่มขึ้นมา นั่นแหละครับ
นี่ต้องเอานี่ออก
ไหนไหนเอากล้องมา
ไอ้บล็อกไหนที่มันออกยากอะ
มันไม่อยาก
ถอดได้เลย นี
แต่ว่ามันอ๋อมันล็อกอยู่ใช่ไหม
่ เอ๊
มันต้องเอาสีขาวนั่นออกไหมพี่ เนี่ยทำท่าล้างหัวใช่ไหม
อ๋อ ใช่
ใช่ไหมเห็นไหม
ออกแล้ว ออกแล้วนะครับ
อู้ถึงบอก
เราจะเอาทิ้ง
อู้ถึงบอกไงว่ารถอ่ะยังเข้าใจกว่าเกมที่มันเล่นทุกวันเนี้ย ไฟนี้มันใช่ไหมที่ว่าสีไม่เหมือนกันอยู่แล้วทีนี้
ใช่ไฟข้างล่างสีไม่เหมือน สวยสวย
ตรงรุ่นไหมก่อน ตรงรุ่นไหม ทำอะไรอ่ะ อันนี้มีลมแต่ไม่มีลม
น็อตตรงไหนจ๊ะ
ขันน็อต นั่นแหละ3ตัว ขันเข้าไปเลยครับ
เหมือนกันไหมนะ
แบตจะหมด
เฮ้ยน็อตนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นไทเทเปล่าวะ
โอ้มันไม่มีใครเห็นนะ อย่าไปทำให้มันอันนี้เลย มาเสียบปลั๊ก
อันไหน อันนี้กับอันนี้เหรอ
นั่นแหละ
อันนี้คืออะไรอะ
ดีเลย์
เราไว้ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เสียบปลั๊กก่อนเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กตรงรุ่น
นี่เหรอ
ใช่
โอเค
นี่แล้วมันจะเหลือสายนี้
เออ
สายนี้เราก็ต้องเดินมาตามแนวเดิมนี่ขึ้นมานี่ขึ้นมาหาตัวนี้นี่มันมีร่องเหลืออยู่ร่องนึงพอดีเลยเหมือนมันทำมาเผื่อไว้อะ
มันมี cable tie เปล่าวะ
เหมือนแบบมันรู้ว่าเฮ้ยเจ้าของรถแม่งต้องเปลี่ยนไฟท้ายว่ะเนี่ยมันเนี่ยดูดิเป๊ะไหมอะ
กูเอากรรไกรก่อนเออว่ะ
เออ
ใจไป
นี่นะทุกคนใส่แล้วมันก็จะหล่อแบบนี้เลย นี่
มี cable tie ป่ะ
เอาสอดมาดีๆกันนี่เรียงตามตัวนี้มา
อันนี้ไว้อย่างนี้เลยเหรอหรือว่าต้องยัดข้างใน
เดี๋ยวเราเอานี่เสียบก่อนเสียบกับตัวนี้ก่อน
เสียบไงเนี่ย
ถูกเปล่าถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว ก็นี่เข้าร่องนี้ เดี๋ยวขึ้นอีกหน่อย ต่อแล้วนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับตัวนี้ น็อต3ตัวนะครับ หมุนอีกทางนึง ค่อยๆดึงค่อยๆดึงออก นั่นแหละ นั่นแหละ มาต่อตัวใหม่ ของเดิมขายนะครับ
ไม่ขายครับ
สนใจทักมา
ไม่ขาย
ปลั๊กใหม่ไม่ต้องต่อครับเอาเข้ามาให้หมดใช่ โอเคแล้วก็ใส่ตรงรูครับ ก็ดันเข้าไป นี่มันจะมีร่องข้างหน้ามันเป็นร่องไม่เข้าไม่เข้า นี่ ต้องให้เขี้ยวนี้แย่เข้านี่ แล้วก็รูท้ายนี่ให้ตรงสองรู โอเค เรียบร้อย แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปตามเดิมก่อน3ตัว ตึงๆมือก็พอแล้วมันไม่หลุดแล้ว ตึงๆก็พอ พอแล้ว ต่อปลั๊กเลย ปลั๊กตรงรุ่นเราต้องตัดต่อสายป่ะ
มันไม่ดีนะ เสร็จแล้ว
เราจะมาต่อกับตรงนี้นะครับ ต่อง่ายมากเลยไม่ต้องทำอะไรเลย นี่เรียบร้อย เสียบข้างบนก่อน
อันนี้ไม่มีเหมือนกัน
โอเค ไม่เป็นไร เก็บงานก่อน เอาลองไฟก่อนดีกว่าติดไหม
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกสตาร์ท เปิดไฟหน้าดิ รอแป๊บหนึ่ง
หน้า
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว เลี้ยวขวา ไฟฉุกเฉิน
ไปถอย
ไฟเบรกก่อนไฟเบรก นี่เหยียบเบรกได้ใช่ไหม โอเคเอาไฟถอยดิไฟถอย
เหยียบเบรกไว้กดถอยตัว
อ๋อโอเค เรียบร้อย สวยงามสวยงาม
หยุดได้
ไฟวิ่งอะเวลาเปิดไฟหน้าไฟจะวิ่งเป็นเส้นครับอันนี้ก็วิ่งมาตรงนี้